พี่ก็นอนเกาเกาเสื้อพี่นี่เปิดเลือดทุกตัวพี่เกาเลือดออก มันคัน แล้วพอมันเริ่มเป็นตามตัวมันก็ยิ่งเครียดเลยเราคิดว่าแฟนจะรับไม่ได้ก็กลัวเขารังเกียจเรายังดูแผลตัวเองเรายังแบบมันน่าเกลียดเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วขนาดเราดูอะ ถามจริงๆว่าพี่อยากรักษาไหมมันก็อยากรักษาแต่สะเก็ดเงินมันรักษามันราคารักษามันแพง เราก็ไม่ไหวอ่ะ มันยากไหมตอนแรกเลยมันก็ยาก ตอนหลบๆซ่อนๆเหนื่อยมาก เหนื่อยใจด้วยเหนื่อยใจมากกว่า บางทีเราไปเจอคนอื่นเขาเป็นอ่ะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นสะเก็ดเงินเนาะเราก็อย่างนี้เขาเป็นอะไรทำไมเขาไม่ดูแลรักษาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเขาเป็นสะเก็ดเงินไงนึกว่าเขาเป็นรังแค เราก็เลยมานึกถึงเราว่าเอ้ย ตอนนั้นเราเคยไปคิดว่าเขาเนาะแล้วคนอื่นเขาก็ต้องคิดเราอย่างนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ย เริ่มแรกจะเป็นแค่ ที่ขาเป็นจุดๆแล้วก็จะมาที่แขน แต่ตอนเนี้ยที่แขนกับขามันก็เริ่มหายแล้วจะเหลือแค่หลัง อันนั้นของพี่เปิดให้ดูนะ เยอะมาก นี่มันเริ่มหายแล้วก็ได้แต่ แค่ หนัก มันยากไหมตอนแรกเลยมันก็ยาก ตอนนี้ก็เริ่มทำใจแล้วก็ชินกับมันอยู่กับมันให้ได้ ตอนแรกที่เริ่มเป็นพี่ยังหาสาเหตุไม่ได้ค่ะตอนแรกพี่นึกว่ายุงกัดหรือว่าแพ้อะไรตอนช่วงนั้นมันขัดผิวบ่อยอ่ะพี่ก็เลยนึกว่าพี่แพ้มะนาวแพ้กากกาแฟหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ ค่อยๆเป็นเรื่อยๆมันไม่ลดอ่ะมันไม่ยุบอ่ะก็เลยไป หา เภสัชซื้อยาค่ะ รู้สึกเครียดนะตอนแรกก็คิดว่ามันธรรมดาแหละพอไปหาข้อมูลมาก็รู้สึกเครียดว่ามันก็ไม่หายอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันเริ่มเป็นตามตัวมันก็ยิ่งเครียดเลยเพราะว่ามันเป็นเยอะเยอะมากซึ่งเราไม่เคยเจอไงมันจะเป็นหนักช่วงที่หัวก่อนแดงเป็นเกล็ดเป็นแผ่นใหญ่ๆอะค่ะเต็มไปหมดเลยต้องใส่หมวกตลอดเวลาแป๊บเดียวเองนะน่าจะไม่ถึงเดือนนะคะก็เห่อะแล้ว ค่อยๆเห่อะขึ้น ลามค่อยๆลามตามตัวไปเรื่อยๆอะค่ะ กลัวเขาลูกค้าเขา กลัวลูกค้าเขารังเกียจอะเนาะเมื่อก่อนพี่ก็ใส่อะไรนะปลอกแขน ปิดไว้ข้างนึง ปลอกแขนกลัวเขาจะว่ารังเกียจเราแต่ มันไม่ชินอะมันคันอะ มันคันก็เลยต้องเอาออกค่ะ ตอนนี้เวลาเขาถามเราก็บอกว่าสะเก็ดเงินมันไม่ได้สกปรกนะมันแค่ผลัดเซลล์ผิวนะมันสะอาดนะอะไรเงี้ยแล้วก็ เราบอกเขาเลยว่ามันไม่เป็นโรคติดต่อนะ ก็เราสบายใจเขา ก็น่าจะสบายใจ เขาก็คิดว่ามันไม่ติดต่อหรอก ตอนหลบๆซ่อนๆเหนื่อยมาก เหนื่อย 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 เหนื่อยใจด้วยเหนื่อยใจมากกว่าค่ะ เราคิดว่าแฟนจะรับไม่ได้ ก็กลัวเขารังเกียจเรายังดูแผลตัวเองเรายังแบบมันน่าเกลียดเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วขนาดเราดูอ่ะแฟนเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่คิดอะไรนะไม่รู้ในใจเขานะแต่ว่าเขาบอกเราก็ไม่ได้คิดอะไรเขาก็ปกติให้ทายาให้ทำอะไรให้เขาก็ทำให้หมดเก็บกวาดให้แผลทำแผลให้ ลูกชายก็ปกติค่ะเขาจะทาให้วันไหนใช้เขาก็ทาให้ลูกสาวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะเขาก็จะให้ไปรักษาเนี่ยเขาก็หาลลิษาให้ เดี๋ยวพี่หยิบมาให้ดู <laughs> มันเป็นทั้งหลังอ่ะมันต้องทาทุกวันเช้าเย็นเนี่ยมันไม่พอ มันทาทุกวันเช้าเย็นไงพี่อุตส่าห์ทาบางๆกลัวมันหมด ก็ ยาเขาน่าจะแรงอ่ะ2 วัน 2 วันก็ดีอ่ะ พี่จะให้ดูพี่ไม่อายหรอกเนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันเป็นสะเก็ดอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้มันเรียบอย่างเงี้ยพอทายาไง มันก็จะไม่มีขุยแล้วมันจะเป็นรอยเฉยๆแต่ว่ามันจะไม่มีขุยๆแล้วเมื่อก่อนตรงนี้หนักเหมือนกันนะแต่พอทายาเขาอ่ะมันก็ดีขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมปกติมันจะเป็นหมดเลยพอทายามันก็จะเหลือแค่นี้เมื่อก่อนที่หัวที่หูนี่หมดแต่ว่ามันดีขึ้น แต่เหมือนหน้ามันเริ่มจะขึ้นอีกแล้วนะแล้วรู้สึกคันมาก สมมติว่าอาบน้ำเสร็จนะผิวก็จะเริ่มแห้งแล้วยิ่งเข้าห้องแอร์นะ ยิ่งคันเลย พี่ก็นอนเกาเกาเสื้อพี่นี่เปิดเลือดทุกตัวพี่เกาจนเลือดออก <laughs> มันคัน อาการปัจจุบันทุกวันนี้นะก็ทรงๆค่ะ ทรงตัวแบบเดี๋ยวยุบเดี๋ยวเฮอ ก็ตรงไหนก็ได้ไม่เท่าไหร่ไอ้ตรงหน้าเนี่ยมันแบบว่ามันยังไปปกปิดไม่ได้ไงหน้าเต็มไปหมดเลยอ่ะยังเป็นรอยอยู่เลยเนี่ยมันจะขึ้นหมดเลยไงว่าเครียดที่หน้าตอนไหนที่พี่แบบเลิกไปหาหมอแล้วถ้ามันขึ้นหน้าทีไรนะขึ้นแบบรับไม่ได้แล้วนะพี่จะต้องไปตรงอื่นพี่ไม่มันยังปกปิดได้ไงก็ขอคือสะเก็ดเงินอ่ะมันไม่ได้หายขาดอะนะคะแต่ว่าพี่ก็อยากให้หายสักประมาณ 90% คือเราเข้าใจในโลกนี้ว่ามันไม่ได้หาย 100% ไงถามจริงๆว่าพี่อยากรักษาไหมมันก็อยากรักษาแต่สะเก็ดเงินอ่ะมันรักษามันราคารักษามันแพง เราก็ไม่ไหวอ่ะ อยากให้มันจางลงตอนนี้มันเหมือนมีสะเก็ดแล้วก็หนาอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้อยากให้แผลมันจางๆไม่มีสะเก็ดเลยว่างั้นอ่ะ ยังมีรอยแผลเป็นอยู่อันนั้นไม่ซีเรียสแต่ว่าขอให้สะเก็ดมันหาย